ครับไม่ทราบเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าเหตุการณ์นะคะก็จอดรถติดไฟแดงอยู่เนาะที่ เอ่อโรตีที่ร้านหน้าร้านติ่มซำค่ะแล้วก็มีรถ ผ่านไปข้างหน้ามาจากทางโรตีป้าหนอมนะคะแล้วก็เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งแล้วก็ทีเนี้ย เห็นของหล่นตุ๊บนึกว่าเป็นกล่องตอนแรกเป็นกล่องแล้วก็เห็นรถผ่านไปก็เห็นเป็นน้องนั่งอยู่ ซึ่งซึ่งระยะประมาณแค่ ตรงหน้าไม่กี่เมตรค่ะแล้วก็มีรถ Honda Jazz ขับมาอีกคันหนึ่งแต่ว่าดีนะคะที่เขาขับไม่เร็วเพราะว่าเขาจอดแบบกระชั้นชิดมากน้องก็ตกใจ ตกใจแล้วก็แม่เขาก็วิ่งมาดูลูกเหตุการณ์นี้ก็คือ เป็นที่ตกใจของรถที่ติด ที่ไฟแดงทั่วไปเลยอะค่ะอืมแต่ว่าสงสารน้องเขาก็คือเขาก็ตกใจมากเพราะว่าจังหวะนั้นไม่มีไม่มีไม่มีใครอยู่รอบๆอืมมีแต่น้องเขานั่งคนเดียวค่ะ